บอกแขวด เออ อันนี้หน้าตาเหมือนเราเลย
แกช่างไปเปรียบเทียบนะ หน้าตาเหมือนมึงไม่รู้ แต่หน้าตาเหมือนกูยังมั่ง
ไปแล้วไปหลวงบ่าวเลย โอ้ หลวงบ่าวหล่อกว่ามึงลุยอะ ไปเทียบกับเจ้าภาพจ้ะมึง
โอ้ ไม่ กูแลแต่หุ่นดีๆ ปานนี้หุ่นเหมือนหรั่งเลยตอนนี้ กูถ้าได้ใส่ชุดยีนแล้ว โอ้ หรอยแล้ว เออ แลเหมือนหรั่ง
แหม เออ อีใส่ชุดยีนแกเด้อ เห็นแต่ก่อนพ่อเฒ่าไอ้เท่งใส่ชุดยีนเหมือนไปเที่ยวงานลากพระสุราษฎร์
ใครพี่หนุ่ย
พ่อเฒ่าไอ้เท่ง เขาอยู่ดีกันทั้งเรือนเนี่ย แต่ว่าไอ้เท่งอยู่ไม่รู้แต่เพื่อน เรียกทำไมพ่อเฒ่าไอ้เท่งก็ใส่ชุดยีนไปเที่ยวงานลากพระ จนว่าไปก็วัยรุ่น นั่งรถเมล์ไปว่า จนว่านั่งรถเมล์ดอนหนูไปเที่ยวงานชักพระ
ไปงานชักพระ
ไอ้เนี่ย ใส่ชุดยีนพ่อเฒ่าไอ้เท่ง พอไปถึงเจ็บพุงเยี่ยวหาห้องน้ำไม่ได้ นั่งยองเยี่ยวข้างรั้ว พอนั่งยองเยี่ยวเสร็จถกหลบไม่ได้ เด็กหามส่งโรงพยาบาล จนว่า
พันพรือเส้นหยุกก็บอกพันพรือนายหนูนุ้ย
ตอนแรกเข้าใจว่าเส้นหยุกเส้นยึดอะไรอาจารย์ กันแกนั่งยองเยี่ยวแล้วทีนี้แกถกหลบไม่ได้ พอพาไปโรงพยาบาลกันแล้วโรคภายนอก
โรคภายนอกยังไง เอาดุมคอเสื้อไปใส่กับดุมกางเกง
ดังตั้งตาทองที่ไงมันพ่อเฒ่าไอ้เท่ง
ไอ้แก่คนแก่ๆ แลไม่ใคร่ชัด สายตาแกไม่ใคร่ดี แลไม่รู้ดุมไหนเป็นดุมไหน
ไอ้แกนี่มาใส่ชุดยีนกับเขาด้วย
ผมมีฝาแฝดท่านอาจารย์ครับ ฮั่นแน่ลูก ถ้าเธออยากจะทราบว่าพ่อแม่เป็นใครอยู่ที่ไหนก็ตาม ผู้ชายฝาแฝดอีกคนแล้วก็ตามผู้ชายวัยกลางคนนั้นไปอีกคนนะลูก แต่ว่าเด็กฝาแฝดนั้นพ่อจำได้ว่ารูปพรรณสัณฐานหน้าตาเหมือนกับเธอ แล้วมีรูปปานแดงที่อกด้านขวาลูก ผมมีปานแดงอกด้านซ้ายอะ เด็กคนนั้นมีปานแดงอกด้านขวา เธอไปตามบุคคลลักษณะนี้ให้พบ ถ้าเธอตามพบแล้ว พาคนสองคนนั้นมาวัดลูก ยังไม่เรามาสืบสาวความจริงกันนะ ผู้ชายวัยกลางคนกับผู้ชายวัยฝาแฝด ผู้ชายคนฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกับเธอ ถ้าอย่างนั้นผมกราบลาท่านอาจารย์ครับ จะไปติดตามผู้ชายฝาแฝดและผู้ชายวัยกลางคนผู้นั้น และจะนำพาพวกเขาทั้งสองคนมาที่วัดท่านอาจารย์ เพื่อจะมาสืบสาวความจริงว่าพ่อแม่ผมเป็นใครอยู่ที่ไหน เออ ไปเถอะลูกเออ ถือว่าความรู้ที่เธอได้ร่ำเรียนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมลาท่านอาจารย์ครับ ไปลูก โชคดีครับ นมัสการลาครับ พี่นุ้ยพี่เท่งครับ มากับผมด้วย มาเร็วมา
<coughs> โบกมือย่อยๆ บอกเมียน้อยจะไปชายแดน ผมจะมาลาแควนไปชายแดนไม่กี่ปีกลับมา
นักร้องเก่านะ
ครับ ผมฝันว่าจะหายแหวน เพราะท่านแสนแสนจะสงสาร ลาครัวลาโกศกะลาโบสถ์ลาส้วม อธิไทยรวมกับอาจารย์ จากกันแล้วแล้วจะมาบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ โบกมือย่อยๆ ลาหมอยอาจารย์
เฮ้ พ่อตา
ไอ้ไรเพลงแหละไรหรอ มันร้องไม่เข้าหน่อย ผมไปไอ้ ไปก็อย่าเที่ยวหลึงอยู่ตาครับ ไปแล้วพอดีไปเที่ยว อันนี้ไปหลายสถานที่ ขอคาถาของดีป้องกันตัวสักนิด นายหนูที่เอาคาถา ครับ คาถาไหร คาถาไหรก็ได้เนี่ยอาจารย์ เอาตั้งปีแล้วนี่ เอาไหรก็ได้ คาถาของดี คาถากันปืนก็ได้ เอา มีไหม คาถากันปืน ครับ กันปืนก็ได้ กันลูกทัดก็เอา คาถากันปืนยังเนี่ย เอาไหม เอา เอาเลย เออ จำให้ดี เดี๋ยวฉันบอกให้ หรอย กูได้คาถากันปืนแล้วจริง เออ ให้เผลอๆ ไปนี่ เอาเข้ามาจำ ครับ เอาท่อง ว่าพรืออาจารย์ พุทธังกันปืน พุทธังกันปืน ธัมมังกันปืน ธัมมังกันปืน สังฆังกันปืน สังฆังกันปืน ถ้ามันยิงกูยืน ถ้ามันยิงกูยืน ลูกปืนไม่ถู ลูกปืนไม่ถู ถ้ามันยิงกูอยู่ ถ้ามันยิงกูอยู่ ก็ไม่ถูที่ลูกปืน ก็ไม่ถูที่ลูกปืน ไม่ถูคือไม่ระเบิดใช่ไหมอาจารย์ เออ อันละไม่ถูไม่ระเบิดนั่นแหละ ไหนตำว่าท่องแหละที เดี๋ยวฉันสอนให้ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ไอ้หมอนี่กันปืน อย่าขี้คลาดเลย โอ้ ของใครก็ใครกันกันเลย กับพระศรีรัตนตรัย อย่าใส่ไอ้หมอนี่เข้าไปเลย ว่าเอิญ ว่าเอิญ พุทธังกันปืน เออ ธัมมังกันปืน สังฆังกันปืน ถ้ามันยิงกูยืน ลูกปืนไม่ถู ถ้ามันยิงกูไม่อยู่ ก็ให้ไปถูที่กูยืน อ๋อ อันผมตายแล้ววัน เอาอันตาย เออ เออ เอาไม่เลยกันไปถูแก่กูยืนกันตายเลย รวยได้แล้วแม่กูกัน <coughs> พุทธังกันหน้าปืน ไม่ต้องกันหน้าปืนตะ กันปืน พุทธังกันปืน ธัมมังกันปืน สังฆังกันปืน ถ้ามันยิงที่อื่นที่กูยืนก็ถู เอาลูกเอา ถ้ามันยิงกูไม่อยู่ก็ไปถูที่กู ห้ามผมตายเพแล้วอาจารย์ แต่ได้ผลไหมคาถาเติ้น ได้ผล ถ้านายหนูนุ้ยไปต่อสู้กับศัตรู ศัตรูพาลูกศูนย์มา 100 นัด 1,000 นัดก็ไม่ว่า ถ้ายิงกับนายหนูนุ้ยแล้วถูไม่เกิน 10 นัด อะ ว่าพรือก็เน้น ว่าพรือก็ ว่าถ้าลูกศูนย์ยิงตรงเธอถูไม่เกิน 10 นัด เอาลับไปตับปะลวงกันนั้น ว่าจำปี้ได้สองนัดก็เบื่อจีเบงเหนียวกู พี่ลาก่อนนะจ๊ะที่รัก พี่ไปหลายวัน ไอ้ไรลาวล่ะนี่ ดีๆ เพลูกศิษย์กูแต่ละคน ดูสิน้ำตาเธอคลอเบ้า เธออย่าร้องไห้สิพจมาน
พี่ไปหลายวัน ดูสิ หม่อมแม่แกล้งเธออยู่ทุกวัน ใช้งานเธอหนักมาก ร่างกายเธอซูบผอมลงเยอะเลย เธออย่าร้องไห้นะ
ไม่ได้เปรตกับมึง อย่ามาขาดทุนกับกู ไม่ได้เปรต
เธออย่าร้องไห้สิจ๊ะ หันมาสบตาพี่หน่อยสิ
ให้รวยได้ไหม
พจมานจ๋า พี่ฝากชายน้อยด้วย พจมาน เธออย่าลืม อย่าลืมไปบ้านยายลาไปเยี่ยมแกมั่งนะจ๊ะ ซื้อของไปฝากลูกบ่าวแกมั่ง พจมาน หันมานี่สิจ๊ะพจมาน ไม่นานพี่จะกลับ เธออย่าลืมพี่นะจ๊ะพจมาน
รีบไปรีบกลับนะคะพี่ชายกลาง
ไอ้ร้อย
ว้าย
<laughs> โอ้ แล้วนมัสการกราบลา นาอาจาริยาระ นมัสการกราบลาอาจาริยาระ ไม่ประจักษ์รู้แจ้ง บัดนี้แห่งเหตุผล พ่อกับแม่รู้ไม่ได้ไงหมองหม่น ต้องพาตนสืบชาย เที่ยวติดตามนายพรานแดง พบตัวแล้วจะนำพาตอนนี้มาว่า ได้รู้ประวัติอาจารย์แล้ว กล่าวแถลง ตามเหตุผลตอนปลายได้รู้แจ้งชายพรานแดงปริศนา เรื่องบิดาและมารดา อยู่ที่ใดใครรู้เห็นดูด้วย โปรดจงช่วยคิดว่าสงสาร ญาตินะหลานนายสอง รีบชักชวนทั้งสองพี่ ขณะนี้พากายจรและจะตั้งไว้ก่อนศรราม นี่เพราะทุกท่านยังตามชม น่าจะตั้งไว้ก่อนศรราม มีให้ทุกท่านติดตามชม นำท่านผู้ชมมาพบกับครอบครัวครับ ครอบครัวหนึ่งนะฮะ นี่คือครอบครัวของตาเหมครับ ตาเหมมีลูกชายชื่อว่านายศรนารายณ์ วันนี้ครับตื่นเช้าขึ้นมาตาเหมนั่งพูดคุยกับลูกชาย ตลอดถึงสมาชิกภายในครอบครัวนายยอดทอง ศรีแก้ว และนายโถ พวกเขาจะปรึกษาสนทนาด้วยเรื่องอะไร พี่น้องติดตามชมนิยายของคณะในฉากต่อมาครับ อันชีวิตคิดแล้วเศร้า ลูกนะเฝ้ารันทด สุดสลดเพราะความจน บัดนี้ทนแสนสา มาปลูกกระท่อมพักกายชายชรา หาของป่าเลี้ยงชีวิต ลูกนะกิจประจำวัน แต่รายได้กับรายจ่ายไม่สมดุล ต้องว่ายวุ่นแสนปวดหัว เนื้อตัวสั่น ต้องหากินเลี้ยงกายไปวันๆ เป็นชนชั้นรากหญ้า พวกเราพาแต่ยากจน โอ้ 20 ปีแห่งความหลังนะหรือนุ้ย ตัวพ่อยังหวนคิด วันนี้นั่งกันตั้งแต่หัวเช้าพร้อมหน้าพร้อมตา โดยปกติวิสัยแล้วเณรทอง เณรแก้ว เณรโถ โมโซไม่ใครมาพร้อมกันลูก วันนี้มันแปลก ปกติแล้วลูกกูต้องเที่ยวไปปลุกรายคน และเณรทองเมานอนหลับ ไอ้แก้วนู้หลับไปเรื่อง ไอ้โถนู้ตาแต่กินอย่างเดียว แต่วันนี้มันพร้อมทั้งสามคน สอนอะไรลูกเออ ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตวันทั้งวัน เธอเป็นผู้นำทีมงานในการทำงาน เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง พ่อเองแก่ลูกเออ ทำไรไม่กระรอด ยิ่งจะพ่อเด่นทองแล้ว แทนที่ช่วยทำงานน้องมั่งเปล่า วันเย็นๆ แล้วเมาเดินนะ แล้วกินแต่เหล้าเพื่อนไม่ซื้อเอง แล้วเมาแต่ละทีแล้วบิดรถเครื่องมายกมือไหว้แต่ละที เออ แต่มั่งนี้ไม่เห็นแล้วเด้ รถไม่รมไปไหนจะแล้ว หวัดดีครับพ่อครับ เออ หวัดดีลูกเออ หวัดดีปีใหม่อะ ทำไมรีบปีใหม่จังอะพ่อ ปีนี้มันจนแรงไงลูก ว่าขึ้นปีใหม่มั่ง หวังให้ได้รวยเหมือนเพื่อนเขาก็มั่ง เออ ทำงานได้แล้วแหละลูกเออ ป่านนี้แล้วเพื่อนก็ทำงาน โม่จีนโม่เจ๊กในหลาดก็เปิดร้านตั้งแต่แรกตี 5 ตี 6 นี่โม่โซวันเที่ยงเลยยังไม่ลงทำงานกันที พันพรือลูก ก็ช้าอยู่กับสมัครพรรคพวกพี่ทองพี่แก้วพี่โถเขาแหละครับ ไอ้ทองนี่เมาเดินนะ อันฉันรู้ข่าวว่าท่าทองก็ไม่เรียกไอ้ทองแล้ว ก็เรียกไอ้เฒ่าแล้ว <laughs> ไอ้เฒ่าเลยนะเอ็ม เฒ่าแต่กินไม่ซื้อเลย ไปกินกับเพื่อนซื้อไปมั่งอันเนี่ยทอง ไม่ใช่ไปปล่อยแต่เพื่อน แล้วเมาแต่ละทีบิดรถเครื่องมาทั้งท่าทองทั้งเขาพระนิ่มทั้งดอนตูม ยกมือไหว้ไอ้ทองทั้งเพ ปรี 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 ลอดต้น แต่นี่ไม่รู้แล้วเด้ รถไปไหนเนี่ย เงียบจะแล้วเมามั่งนี่ เออ พอดีรถเสียอยู่ร้านซ่อมครับ อ๋อ รถเสีย รถเสียยังไงพี่ทอง พอดีเบรกสะบัดครับ อ๋อ เบรกบัด เออ ถาวันคลัตช์เสีย เกียร์หลุด เครื่องสะดุด เพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไดไม่ใช้ไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง โอ้ รถมึงกูว่าขายเศษเหล็กได้เออ ฟังอัน อันบุพังไม่เหลือเลยแล้ว ไปเอาตา ไปเอาตา เรือนกูนู่น กูให้คัน ไปเอาตา เรือนมึง เออ กูไม่ใช่ใจตอนนี้ แต่ว่าไม่ใช่ไปธุระไหน แต่ว่าไปเอาตา ทองยังอยู่คันเรือนกู จอดอยู่ใต้ถุนนู่น รถเครื่องมึง เออ ถ้าว่าได้ไปแล้วก็ไปซื้อล้อแม็กสักสองล้อ ไปซื้อดุมใส่ ไปซื้อกรอบใส่ ซื้อแฮนด์ใส่ ซื้อโช้คใส่สักสองอัน แล้วก็หุ้มเบาะใหม่ แล้วก็ใส่บังโคลนหลัง แล้วก็ใส่ป้ายทะเบียน รถมึงยังไงเลย เห็นบอกว่าทองไปเอาอันบทซื้อไม่ได้แค่คันหนึ่งในลาวอัน เห็นบอกว่าทองไปเอายังไงเลย ยังบังโคลนหน้าอยู่อันหนึ่ง อ๋อ ได้แต่ไหน ไม่รู้ ของเคยหล่นอยู่ กูเก็บไปไว้ที่เรือน เห็นบอกให้รถเพื่อนอย่าปลอม เพื่อนไปซื้อไม่แก่ร้านไม่ดีว่า วันนี้ผมจะมาบอกพ่อว่าผมจะไปทำงานฮะ ไปทำงาน ครับ จะไปหางานทำเนี่ย ปรึกษากับพี่ทอง พี่แก้ว พี่โถแล้ว ถ้าขืนอยู่ในหมู่บ้านโคกโพธิ์เราตรงนี้คงจะไม่มีงานไม่มีรายได้อะพ่อ จำเป็นจะต้องไปในเมืองใหญ่ๆ เขาอะฮะ
อีไปในเมืองใหญ่ๆ
ครับผม แต่เนี่ยมาปรึกษากันดูครับว่าจะทำงานอะไรดีฮะ งานด้านการใช้แรงงานตอนนี้เราแพ้พวกชาวต่างด้าวกันแล้วพ่อ
โอ้ แพ้พม่าแล้วไหนเบอร์บางนี้ พม่ามันไม่เลือกงาน เราคนไทยนี่ทำงานบางทีสู้พม่าไม่ได้ เหมือนไปแบกไม้ยาง วันก่อนผมไปแบกไม้ยางให้กำสน ไปเป็นลูกน้องเถ้าแก่ไม้ยาง หมอพม่าไม้หน้า 6 หน้า 7 หน้า 8 มันแบกเอาเหม็ด เหลือไว้ให้ผม เหลือไว้น้าไอ้ไหร น้าว่าแบกไม่รอด
โอ้ หนักจริงไอ้น้าว่าแบกไม่รอดนั้น
ว่าป้าหนักอีตาย น้าว่าแบกไม่รอดนั้น
หมอพม่ามันแบกเอาจริง กำลังมันดี อีสานก็กำลังดี กำลังดี เออ นี่มาปรึกษาน้าเอ็มเลยครับว่าเราทำงานอะไรดี คนเราไม่มีวิชาความรู้นอกจากการใช้แรงงานลูกเออ มึงทำไรมึงทำ ปรึกษากันตะลูก
วันนี้ผมถือโอกาสลาพ่อนะฮะ
มึงไปวันนี้เลย
ครับ ถ้าผมได้งานการทำที่ดีและเป็นหลักเป็นแหล่ง ผมจะกลับมารับพ่อไปอยู่กับผมด้วยฮะ แต่การก่อนเดินทางครั้งนี้จะปรึกษากับพี่ทอง พี่แก้ว พี่โถเขาก่อนว่าจะทำงานอะไรดี ลองดูฮะว่างานด้านไหนที่พอจะเหมาะสมกับชีวิตเราบ้าง
เออ ปรึกษากันตะลูกเออ เก็บเดินทาง ถ้ามึงไปวันนี้เดี๋ยวพ่อเตรียมข้าวหงข้าวห่อไว้ให้มึง ในการเดินทางครั้งนี้พอได้กินระหว่างทาง เบี้ยทางรากไม้ใช้เฉพาะที่จำเป็นลูกเออ
ครับพ่อ พ่อไว้ใจได้ฮะ ผมได้งานแล้วผมไม่ลืมพ่ออย่างแน่นอน จะกลับมารับพ่อไปอยู่ด้วย
เออ ถ้าเดินทางแล้วเดินทางด้วยความโชคดีปลอดภัยลูกเออ พ่อเตรียมข้าวห่อไว้ให้มึงต่อเดี๋ยวค่ำเอา
ครับผม
เออ กูเตรียมไว้ให้ลูกเออ
ปรึกษากันดีพี่ทอง พี่แก้ว พี่โถครับ ทำยังไงดี อาชีพอะไรบ้างที่เราจะพอทำได้ฮะ
วันนี้ครับ อาชีพปัจจุบันนี้ทำไรได้นอกจากว่าเราเป็นศิลปินครับ
เป็นศิลปิน
ครับ หนังลุงโนรา นักร้องสมัยนี้ดังกันมาก อย่างเช่นนักร้องเพื่อชีวิตน้องแล นูวงแกร้องเพลงดังๆ วงทีเด็ดนั่นก็ดัง เห็นไหม วงกลมนูดัง MC2 วันดัง ไอ้หรอยทันใจวัยรุ่นนี่ปัจจุบันนี้ ถ้ามีวงถูกใจวัยรุ่นแล้วดังทั้งเพ งานวัดงานวา สมัยนี้วงวัยรุ่นมากเนาะ
งั้นเหรอครับ
ครับ
แล้วใครมีความสามารถด้านเสียงเพลงบ้าง
นี่ยืนอยู่นี่ ยืนอยู่นี่ นี่ รู้จักไหมนี่ ใครนี่ รู้จักไหมนี่ นี่คนนี้ใครนี่ ก็พี่ทอง ไม่ ในวงการศิลปินเขารู้จักกันทั้งเพ
ใครอะ
เอกทองครับ
ว้า กูได้ยินแต่เอกชัย ถามยายรับเวลามารู้จักแต่เอกชัย ลูกแก้วเออ ถึงนี่เอกทองมาแต่ไหนล่ะเอกทอง
อ๋อ นี่น้าบ่าวเอกชัยแหละ
ว้า อ๋อ นี่น้าบ่าวเอกชัย
ครับผม
โอ้ หรอยนะ
นี่เอกชัย นู่นเล่นคีย์บอร์ด เอกแหวง